Try to tell you no, but my body keeps on telling you yes. Try to tell you stop.
เฮ้ย แหมสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Locker Game Casting นะครับ แหมคุณอยู่กับผม Lock in My Heart นะ และ เกมที่คุณกำลังเบิ่งอยู่ตอนนี้ก็คือ Subway Surfers นั่นเองนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ เริ่มกันเบยนะฮะเริ่มกันเบยอ่ะ เกมนี้นะครับมันไม่ได้เป็นเกม PC นะ แต่ผมเอามาเล่นใน PC ได้ เก่ง เก่งเหี้ยอะไรไปโหลดเข้ามา โอ้ ใครอยากเล่นก็โอ้เห็นไหมครับ ภาคนี้ไม่เหมือนแบบ ใน Galaxy พวกนั้นเพราะว่าพอสะดุดปุ๊บตำรวจ เลิกตามเบย ก็ภาคนี้เวลาหมดโคตรเร็วเลยครับ ไม่ใช่เพราะอะไรกูยังไม่ได้อัพเหี้ยอะไรเลยครับ เพิ่งโหลดมาเล่นใหม่ๆเบยนะครับ ทำไมไอ้นี้ผมชอบแม่เหล็กสุดนะ วิธีการเล่นก็ อันนี้ผมเปิดไฮเมาส์อยู่เดี๋ยวรอบต่อไปผมเปิดเดี๋ยวเปิดเมาส์ให้ดู นะครับ แม่ง โอ้เย่ ไอ้เหี้ยกูลืมมาตายห่าน โอเครอบเดียวมันจะพอที่ไหนหรอโอ้ยแดกเกล็ดกล้วยดีกว่า อย่าถามนะเกล็ดอะไรเกล็ดกล้วยทอด พระเจ้าช่วยกล้วยทอด นะครับ อร่อยอร่อยแม่ไอ้เหี้ยแม่ง เดี๋ยว การแคสเกมมันจะ <laughs> สนุกมากเลยถ้ามีของแรกอยู่นะครับแต่ว่า โอเคไปเลย ไปกันต่อเลยว้าวแก ไอ้เหี้ย มึงตามอะไรกูมาไม่ได้หรอกตำรวจหัวกล้วยพร้อมกับหมาเน่าๆนะ แม่ง ไอ้เหี้ยภาพมึงจะสวยไปไหนเนี่ย ภาพมึงสวยมึงทำกูแลกเลยนะ โอ้ยยิ่งแลกยิ่งมันในเกมแรกๆเนี่ย ก็ขอ หยุดเรื่อง Resident Evil 5 ไปสักพักนึงก่อนนะครับช่วงนี้ขอไปแตะ รีซีแล้วกันนะผมอยากรีแล้วกันเนาะ RE นะ Resident Evil 4 นะครับ ก็ โอเคก็ โอ้เหรียญเพียบเลยก็คิดว่า ถ้าเล่นจบได้ก็จะทำนะครับเพื่อแฟนๆเราทำได้นะครับไอ้เหี้ย โคตรแรกอะ เดี๋ยววันหลังผมจะ cast ไอ้นี่ Jetpack เกมใน เครือ PC โดยเล่นแบบ อย่างเงี้ยโอ้มีเยอะยังมีอีกหลายเกมนะครับ โอเคมา มึงนิ่งแม่งก็ลาวีอยู่นั่นแหละตำรวจเอ้ยเฮียไอ้เหี้ย โอเคมาไปกันต่อ อือหือ กูเล่นไปได้ไงวะ เดี๋ยวรอบต่อไปต้องเปิดแบบเราวิธีการเล่น โอเคเดี๋ยวเปิดวิธีการเล่นให้ดูครับ โอเค เห็นเมาส์ผมแล้วนะก็โอเค การเล่นก็ อย่างนี้เลย กดคลิกซ้ายนะครับ อะไรไม่ต้องค้างนะครับกดปุ๊บแล้วตวัดปุ๊บก็ออกจะปวดมือนิดๆผมเล่นครั้งแรกก็ปวดมือเลยแต่ชินละ นะ มึงนี่แม่งก็ตามแล้วกันไม่เลิกลาวีเลยกูจริง แม่ง อือหือ โอ้เย่รองเท้าดาวเทียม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 รองเท้าฟองน้ำรองเท้าฟองน้ำไม่ดี ใช้งานเป็นปีใช้งานเป็นปีไม่ยันไม่สิหมักไม่เล็กๆดักใจต้องการ กูเล่นอะไรกูเนี่ยฮะ แม่ง ไอสัตว์ เกมที่แคสไปก็หูก็เยอะแล้วนะ มาเอาเกมที่มัน ไม่รุนแรงมากดีกว่าเอาเกมกากๆพวกนี้ไปก่อนนะครับ ถึงมันจะกากแต่มันก็เล่นยากนะ นี่ วันนี้ว่างนะวันอาทิตย์ ยังไม่ได้อัพโหลดคลิปเลย เอาสักหน่อยเถอะเมื่อเช้าเพิ่งโหลดไปอัพโหลดอะไรวะเน็ตกูนะ ไอคิวมันขอมาว่า อยากเห็นเน็ต error แบบนี้มั้ง โอเคก็ช่างแม่งครับรายการ เหี้ยล็อกเกอร์เกม casting คุยอะไรกับผมล็อกอินมาฮะก็ ต้องขอจบเกม Subway Surfers ไปเท่านี้นะครับ ซื้อตัวก่อนดิ ซื้อตัวต้องขายตัวถุยไม่ใช่ แล้วก็ขอจบไปเท่านี้นะครับสวัสดีครับ